การเตรียม ผักผลไม้สำหรับการปั่น แน่นอนเอ่อ เราที่อยู่ในกรุงเทพเช้าขึ้นมาเนี่ยบางทีเราไม่มีเวลามากพอนะครับที่จะเตรียมสิ่งเหล่านี้ยกเว้นตื่นตีสี่กว่าๆอย่างผมนะครับก็ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะเตรียมไว้ตั้งแต่กลางคืนเลยนะครับหั่น ผักผลไม้ แล้วก็ใส่กล่องปิดเก็บไว้แช่ตู้เย็นไว้วันรุ่งขึ้นก็มาตักใส่เครื่องปั่นรับประทานได้ทันทีนะครับ เอ่อเสียเวลาไม่มากในตอนกลางคืน เราเสียเวลาอย่างอื่นกับชีวิตเยอะแล้วเรามาเสียเวลาเพื่อสุขภาพเราบ้างผมว่าได้ประโยชน์มากกว่ากับชีวิตนะครับ ถามว่าบางท่านบอกว่า เคยทราบมาว่าการที่เราหั่นเก็บไว้เนี่ย nutrition หรือคุณค่าทางอาหารมันลดลงมันหายไป ผมว่าผม ผมก็ยังทำอยู่นะครับเนื่องจากว่ามันจะหายไป ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้ไม่ได้ทำทานเลยหรือเช้าขึ้นมาแล้วตื่นมาแล้วทำไม่ทันเราก็เลยเป็นข้ออ้างว่าเราไม่มีเวลามากเพียงพอที่จะทำในเช้าวันนั้นนะครับสำหรับผม ทานยังดีกว่าไม่ทานครับสำหรับพืชผักผลไม้ใดๆก็ตามนะครับที่เรารับประทานสดได้ผมเอามาปั่นรวมได้หมดเลยผมไม่สนใจว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง เพราะว่าผมถือว่าผมกำลังดื่มในสิ่งที่มีประโยชน์กับชีวิตนั่นเอง ไม่ว่าบางทีผมก็ใส่ กะเพราโหระพาอะไรก็แล้วแต่นะฮะอยากใส่ก็ใส่เข้าไปเปลี่ยนรสชาติลองดูกล้วยกล้วยน้ำว้าบางทีเหลืออยู่จากการทานสดผมเอามาสไลด์แล้วก็ใส่ผมว่ากล้วยเนี่ยข้อดีก็คือทำให้น้ำที่ปั่นออกมาแล้วเนี่ยมัน มัน smooth ขึ้นนะครับดื่มง่ายขึ้นรสชาติหอมหวานดื่มง่ายจริงๆ ผมก็ชอบบางท่านอาจจะใส่เกลือสักนิดนึงนะครับหรือน้ำผึ้งสักช้อนหนึ่งสุดแล้วแต่ทำได้หมดเลยครับ ผมอยากชักชวนให้เราหันมาดูแลสุขภาพกันเริ่มตั้งแต่วันนี้ ค่อยๆทำไปทีละเล็กทีละน้อยเพื่อสุขภาพที่ดีกว่าในวันข้างหน้า แล้วก็ป้องกันโรคร้ายต่างๆแม้แต่มะเร็งที่พวกเราไม่ได้อยากเจอ ให้ห่างไกลจากชีวิตเราครับ